ชมวิว สวยงาม นี่ค่ะ โอ้โห ตัดขาเลย นี่ค่ะสวย น้องตีเขาจะทำนงทำแหนมอยู่ค่ะ สวยงาม เป็นแป๊บเดียว แค่ จุดเดียวนะเนี่ย นี่ค่ะ หมุนไปหมุนมาก็เจอตาไม่ดี ดูเด็กขึ้นเต็มเลย เก็บเห็ดไอ้นี่มันก็มันดีนะเนี่ย นี่ตรงนี้เต็มเลยมองเห็นกันไหมคะเนี่ย ป้ามองไม่เห็น หมุนซ้ายหมุนขวาอ้าวตรงนี้เห็ดอีกแล้ว สีเขาเหมือนใบไม้เลยอะ ยังไม่ตุลาเลยอะโอ้โห ดูเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปีที่แล้วอุ้ยเก็บเห็ด เก็บเห็ดดำกับน้องตี มันขึ้นนี่แบบโอ้โหแบบทุกที่เลยอ่ะ ปีที่แล้วเห็ดดำเยอะมากเลย ตรงไหนก็มีเห็ดดำ น้องตีอยู่ไหนเอ่ย อะไรเนาะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นเหมือนหนังแกะหนังไก่เลยเป็นทางเลยค่ะ แต่มันไม่ใช่เห็ดเราที่เรากินนะคะ โอ้โหเต็มเลย นี่ค่ะ น่าเก็บ แต่เราไม่เก็บนะคะเพราะ เพราะเราคิดว่ามันกินไม่ได้ นู่น ลงไปตรงนู้น โอ้ มันชันค่ะเนี่ยดูอะเพื่อนชันชัน ไม่ได้ชันธรรมดานะชันชัน นี่เห็ดแคมละ เอาไปสักดอกมึงสิ แครมนะ แคมราสวยจัง ใช่ป่ะเนาะ โอ้ไม่ใช่หรอกมั้ง ใช่ป่ะเนาะ ไม่กล้าเก็บอีก กลัวไก่เป็นทางเลย ดูซิมันยังน้อยอยู่เลยอ่ะมันเพิ่งเกิดอ่ะ เอาแค่นี้พอ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ไงเป็นทางเลย เอ๊ะนี่มันเหมือนแคมละเลยนะเนี่ยสีเขียวเนี่ย แต่เราไม่แน่ใจเราก็อย่าไปเก็บมันเลย เดี๋ยวกินแล้วมัน ชักแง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 ก ดูหนังไก่อันนี้มันเสร็จสำเร็จหนอนไปละ เอ๊ะแต่เห็ดเหลืองเราที่เราทิ้งไว้นี่ใส่เขามาเก็บกันหมดเลย นี่ค่ะ ชมป่ากันค่ะ ชมป่าด้วยช่วยกันดูเห็ดดำนะคะ ช่วยป้าดูเห็ดดำหน่อยป้าตาไม่ดีค่ะ โหวันนี้ทำงานแปดชั่วโมง กว่าอีกต่างหาก ไม่รู้ว่าป้าก็จดมันไปกว่าเลยเพราะว่า ทำงานเต็มที่ไม่ได้พักเลยอ่ะ ว่าไม่ได้พักก็พักตอนเช้าค่ะ โหแบบทำงานนี่สุดเหวี่ยงเลย พรุ่งนี้ ใช่ฝาแฝดเห็ดดำไหมอ่ะ เหมือนฝาแฝดเห็ดดำเลยเอาเห็ดดำ นี่ค่ะ เห็ดดำก็เห็ดดำ อ๋อแล้วทำไมเหมือนเห็ดดำก็เป็นเห็ดดำนะคะ นี่ตรงนี้อีกสวยจัง นี่ค่ะ โอ้โหดูดิขาอย่างขาอย่างไอ้นี่เลยไปเอกเลย เดี๋ยวให้ตัดขา อุ้ยขาใหญ่ขายาว ขาใหญ่ขายาว เนี่ยเก็บกินต้องอย่างนี้ สีสวยสวยดู อือหือ สีสวยมากเลยดูอ่ามี ถ่ายนี่ด้วยบลูเบอรี่นู่นค่ะ ข้างบนอีกโอ้โห แต่เก็บเห็ดเหลืองก่อนนะคะ วันนี้จะได้กินมันปูด้วยโอ้โหวันนี้ วันนี้นะทุกทุกทุกเห็ดเลยอ่ะได้กินทุกเห็ดเลย โอ้โหสวยงามค่ะ ผ่านหูผ่านตา นะคะ เก็บกันเลย สวยสวย สวยมาก โอ้โหเขายังเล็กอยู่เลยนะคะเนี่ย แต่ว่าเวลา เวลาถอนเขาขึ้นมานะคะเพื่อนๆ โอ้ยตายละไม้มันทิ่มหน้าทิ่มตา นี่ ถอนเขาขึ้นมา แล้วก็ตัดขาหน่อย แต่อันนี้มันเล็กมากเลยนะมันหัว อืม ถอดถุงมือเลยดีกว่า เก็บเห็ดดำจะได้มันๆ เก็บเห็ดดำมันต้องถอดถุงมือค่ะ อือหือ กึบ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 เลยค่ะ เล็กๆเราก็เอาไว้ เล็กเกินนั่นนะ แต่ก็อยากเก็บอ่ะ อยากเก็บอยากเก็บค่ะ ดูเสียเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยขาดเนาะ โอ้ยชอบชอบชอบ อือหือนี่ค่ะ งาม นี่ไง ได้เลย มาแล้วค่ะ สาวน้อย โอ้ยดูเด็ดอกงามจริงๆไง นี่ค่ะเพื่อนๆความสวย อือหือมันอยู่ในมอสนะคะมันจะสวยอย่างเงี้ย นี่ค่ะ นู่นให้จุดหนึ่ง นะคะ สิคะเพื่อนๆนี่ เต็มเลย เต็มเลยค่ะนี่ เก็บตัวนี้ก่อนนะคะ อะไรนะ อ๋อเขาคุยกับ เอฟ ซี เขาเราก็ไม่รู้ว่า เราก็อะไรนะอยู่นั่นเนี่ยเขาคุยกับ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะโอ้โห ขาดเลย นี่เดี๋ยว อันไหนที่ ฮะ ก็นี่ไงเห็ดดำนี่ไงมาเก็บสิมา โอ้โหเวอร์ไปวะเก็บเต็มตะกร้าเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ
ดูมันเต็มเลย สวย สั่งสั่ง
นี่ค่ะเพื่อน
เราจะไปป่าไหนกันต่อ
โอ้โห
ป่าวะ
เต็มตะกร้าแล้วจะเอาอะไรอีกอะเอาไปแกงเหอะพอเหอะ ไปเก็บตรงนู้นนะหลังแกะตรงนู้นไง ตรงนั้นน่ะ <laughs> เพราะให้น้องตีไปเก็บเห็ดตรงนั้นน่ะเห็ดนางแกะน่ะเอ๊ะคนอะไรวะมันแวะมาขี้เฉยเลย เพื่อนๆมากันแป๊บเดียว ดูค่ะเพื่อนๆนอนสบายแฮเลย อือหือ นี่ ยังหลงเหลือนะคะ ยังหลงเหลือนะคะ แย่งหนอนปะ แล้ว วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนี่ไงเห็นไหม สวยปิ๊งเลย สวยปิ๊งเลยค่ะ วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ นี่มันเห็ดอะไรนะไอเหมือนเห็ดขาส้มเลยดูดอกเขาสวยๆอะ นี่ดูสิคะเพื่อนๆดูดอกเขา ไม่ใช่เห็ดดำธรรมดานะเขาเรียกเห็ดอะไรนะ นี่ไงดอกสวยๆตี เห็ดไอเนี่ย มันเป็นเรียกเขาเรียกเห็ดอะไรอะเหมือนเห็นขาสีส้มอะ เออนั่นแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิ มาเก็บมาเก็บ เนี่ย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 เออเนี่ยใช่ไหม
บอ มันแต่ส้มขามันจะเป็นสีส้ม
เนี่ยเนี่ยทำไมดอกมันสวยจังอะ
ดอกมันสวยแต่ว่าขามันส้ม
เอาเลยต้องให้สาส้มเหรอ
ถ้าขาส้มเขาเอา เขาเอาอยู่
เฮ้ย
ดำเขาเอาไม่เอา ไม่ได้อยู่ตรงนี้ข้างบนเนี่ย
ป้าก็ได้กลุ่มตรงนี้ข้างล่างเนี่ย
ขาส้มนะ
บอ ดูสิคะเพื่อนๆ ดูเลยสวย สวยงามสีสัน บอกใส่ถุงมือเก็บไม่มันต้องถอดถุงมือเลย เห็ดดำต้องถอดถุงมือนะ <laughs> เนี่ยค่ะโอ้โห
ดอกอ่อนๆมันไป
อือหือ
แต่ว่าแทนที่จะ
หวังว่ามันคงจะอยู่ถึงนะตี
ยูยู
ได้ไหม
ถึงได้
สามสามวัน
ได้
โอเค
เนี่ยสวยซิกเลยเนี่ย
โอ้โห
สวยซิกเลย
เก็บไปกินเก็บไปกิน
ก็เก็บไปหน่อยเดียว
โอเค
เอาให้พ่อเก็บ ไปด้วย เนี่ยมันซื้อก็มี
เห็ดมันปูก็มี อะ
คนสด
ไหน โอ้โหนี่ค่ะเพื่อนๆหนังแกะ
เก็บปล่อยไว้ก่อน
อดใจไว้
กลับมามันจะเนี่ย จะมาเก็บ
<laughs> ตรงนั้นค่ะ นั่นค่ะเห็ดหนังหนังแกะหนังปีกนก อืมนี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าวัน วันจันทร์ วันจันทร์เขายังจะเหลือไว้ให้เราอยู่หรือเปล่าคะ ก็นานๆเราจะมาด้วยกันสักทีค่ะเพราะว่าถ้าเราหาเห็ดขายเราก็จะไม่ค่อยได้มาด้วยกัน ต่างคนต่างไปแยกกันไป ไปกันคนละป่าสองป่า ตอนนี้เรามาหา เห็ดกินกันแล้วก็ มาจอยกันจอยกัน สงสัยไอ้เห็ดพวกขาลงขาลายมันไม่ขึ้นแล้วมั้งตี เออป้าก็ได้สองดอกขาลายนะ นั่นนะ จริงๆไอ้จุดตรงนี้มันเป็นจุดขาลายนะตรงเนี้ย เจอแคมหลาไม่รู้ใช่แคมหลาหรือเปล่าสีเขียวๆ แต่มันงามเกินเลยไม่กล้าเก็บ นี่ค่ะแคมหลาเนี่ยสีเขียวเนี่ยใช่ไหม โอ้โห พี่หนอนจัดการนี่ไงแบบเออนี่เลยเนี่ยแคมหลา แคมหลาสีเขียวเนี่ยโหหนอนมันชอบนักแลมันอร่อยมันมันมั้ง ป่านี้เขาก็เล็กๆแค่นี้นะคะเรามาเราก็แค่นี้เอง ไปกลับไปแกงเห็ดกันเรา กลับไปแกงเห็ดกัน
ยังไม่ได้ถือของพริกเลย
นี่ไง นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหได้
เขาไม่มารับเจ้าง่ายหรอกเด้อ จะลงอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวไปหาที่นะดูที่
<laughs> พูดบ่อยๆเดี๋ยว เอฟ ซี กำลังกินอยู่แล้วเขาด่าอีก <laughs> นี่ค่ะ ไปสิ นี่ไง ดอกสวยเลย ทำไมไม่มีใครสนใจเจ้านี่ค่ะ สวยงามเลย ชมวิว สวยงาม นี่ค่ะ สวยนะคะ
ค่ะมีให้
โอ้ยสวยๆเนี่ยขาโอ้โหขาเป็นขาเลย ตรงนี้ขาใหญ่ๆค่ะ โอ้โหงามด้วย ขาใหญ่เอกเลย ดึงน้ำขาดง่ายเปาะจัง เอกเลย <laughs> ฮะไม่ใช่ไก่เอก ขาใหญ่เอกเลย โอ้โหชอบป้าชอบดอกอย่างเงี้ยอืดูสิคะเพื่อนๆงาม งามจริงๆงามงามงาม อืม เห็ดมันปูดอกใหญ่มากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหขา งามจริงๆเลย ดูค่ะ นู่นตรงนู้นก็มีค่ะ เราต้องมุดไปสิคะอุ้ยเจอเห็ดดำตักเก็บเห็ดดำก่อน นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ อ้วนอ้วน ดอกเขาอย่างหนาเลย เนาะ หนาดีจังเลย แล้วมันอยู่ในมอสอะขามใหญ่ดีจังเลย ป้าชอบชอบ ชอบเก็บในมอสมากกว่าเก็บบนดินนะ นี่อีกค่ะ นี่นะเอามันหมดแล้วหยุมเลยเนี่ย แค่เห็ดเหลือง เขาไม่เห็นเห็ดเหลืองกัน เราเห็นค่ะ จกออกมาสิคะนี่โอ้ยดอกอย่างกับบ้านน่ะ ดอกขาเริ่มเทิมเลยค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะเพื่อนๆโอ้โห ดอกอย่างหนาอย่างใหญ่เลย ทำไมดอกมันใหญ่อย่างเงี้ย ฮู้ดูเด็กขาดูขา โอ้โห คุณภาพครับแก้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ อือหือ อือหือขึ้นเยอะแยะเลยอ่ะ เอาไปทำแหนมแบบไอตีว่านะท่าทางจะเข้าท่าดี วันนี้ป้าไม่ได้ใส่กางเกงกันฝนมานะคะแต่ป้า ก็คุกเข่าคานเลยจริงๆมันไม่ใช่นะ มันไม่ได้เซฟเลย มัวแต่นอนอยู่แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวรอเขาไง เขารอนานเดี๋ยวเขาด่าเอาโอ้ตรงนู้นเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ อือหือ นึบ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 ดีจังเลยเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้โหขา ดูสิเต็มเลยดิเนี่ย มองไปมองมา เห็ดทั้งนั้นเลย ดูสิคะเพื่อนๆ แม่มันมันจริงๆเลยเวลาเก็บเห็ดเนี่ย ลืมเจ็บ ลืมความปวดแข้งปวดขาไปเลย มันปูค่ะ อือนี่ สวยเลย นี่ไง อุ้ย ขา ฮู้ฮู้ ขางามมากเลย แล้วเราก็กลับบ้านกันแล้วนะคะตี
จ้า
กลับบ้าน
กลับบ้านได้แล้ว
กลับบ้านได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปจ้ะกลับบ้านแล้วจ้ะ ชมเอ้ยชมงาม
ลูกค้าก็เข้า
อืม
นี่ค่ะ ผลงานของเรานะคะ สองคนวันนี้ สองคนป้าหลาน ป้าก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย เป็นกิโลนะเนี่ย
ได้เท่ากับของค่อยนั่นแหละ
อืม
แล้วมีดมันไปไหนวะ
ดูสิ
อืม
โอ้โห ก็เจ้าสองถุงจะมาได้เยอะได้น้อยกว่าได้ยังไงล่ะ
อืม
ป้าได้นิดเดียว